อย่าไปเสียเวลาแคร์คนอื่นมากนัก จงแคร์ตัวเองให้มากที่สุด ยิ่งเราเติบโตขึ้น เรายิ่งต้องแคร์ตัวเองมากขึ้น ลองคิดดูสิ ถ้าเราใช้ชีวิตตามขี้ปากของคนอื่น ชีวิตเราจะเป็นยังไง เราจำเป็นจะต้องใส่เสื้อสีนู้นสีนี้เพื่อให้คนอื่นชอบหรือเปล่า เราจำเป็นจะต้องทำแบบนู้นแบบนี้ให้คนอื่นชอบหรือเปล่า จริง ๆ แล้วชีวิตของเราเกิดมาไม่ได้มีหน้าที่ทำให้ใครถูกใจและพอใจหรอกครับ แต่จริง ๆ แล้วเรามีหน้าที่ทำให้เราเนี่ยพึงพอใจกับตัวเองมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยหาความสุขกับตัวเองให้เยอะ ยิ่งคุณโตขึ้น ยิ่งต้องปล่อยวางตัวเองมากขึ้น ยิ่งโตขึ้น ยิ่งต้องแคร์ตัวเองให้มากขึ้น การใช้ชีวิตที่ดีและมีความสุขสงบสุข ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เห็นหัวใคร แต่การไม่แคร์หมายความว่าเราจะแคร์คนที่เราควรแคร์ เพราะฉะนั้นคนที่เราควรแคร์มีใครบ้างครับ คนที่เรารัก ลูกพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่แคร์ตัวเองและคนที่เรารักแคร์คนที่ใช่เท่านั้น ถ้าเราไปแคร์ผิดคน การแคร์นั้นก็จะไม่มีคุณค่าอะไรเลย เพราะฉะนั้นจงใช้ชีวิตนะครับในระดับที่มีความสุข คือให้ความสุขและแคร์ตัวเองมากที่สุด อยากทำอะไรทำอยากกินอะไรกิน โดยที่ไม่ต้องแคร์คำตัดสินของคนอื่นว่าเขาจะชอบหรือไม่ชอบ เรามีชีวิตอยู่ ไม่ได้มีหน้าที่ให้ใครตัดสินว่าชอบหรือไม่ชอบ เพราะนี่คือชีวิตของเราเองจริงไหมครับ